นักร้องคนที่หนึ่งผ่านไปครับ
สวัสดีครั
ส่วนให้จากวังสามหมอเนี่ยครับโอ้ยมาไก่วะ
บ หักละพี่หักหมอลำงามคำมาฟังลำด้วยกัน หักละพี่หักหมอลำเชิญแม่งามคำมาฟังลำด้วยกันเชิญแม่งามคำมาฟังลำด้วยกัน ตัวพี่ก็เป็นนักร้องนวลน้องก็เป็นหมอลำ
เชิญ
อย่าให้พี่ชอบช้ำเป็นแฟนหมอลำก็คงสุขสันต์เป็นแฟนหมอลำก็คงสุขสันต์
โอ้ ย คุณครู คุณครูกับมนทิพย์เบิ่งเอาลูกได้เป็นหยัง ครูเทียมปล่อยถิ่มในบ่พบข้าวเต้นกับว่าเขา
พี่ก็เป็นคนรวยคนสวยมารักกันจีบกัน
เดี๋ยวไปดูแลลูกๆกันเด้อ อาหนูเบิ่งตามคุณครูเทียมโอ้ยสอบตกตั้งแต่เทื่อแรก
พี่บ่แม่นลูกนายพัน นวลน้องบ่แม่นลูกหม่อมฉันเรามารักกันเป็นแฟนหมอลำเรามารักกันเป็นแฟนหมอลำ ยนโยผู้ยนโยยนโยนผู้คนตนตนละขอเชิญมารำยนโยผู้ยนโยยนโยนผู้คนตนตนละขอเชิญมารำ
แถวหน้าย้อนงาม เดี๋ยวจะให้ดร.ชวีวันเป็นคนคอมเมนต์นะครับผู้ใดย่อบ่งาม
เชิญเถิดเชิญแม่งามคำเอาเชิญเถิดเชิญแม่งามคำเป็นแฟนหมอลำก็คงเสบยราเป็นแฟนหมอลำก็คงเสบยรา หักละพี่หักหมอลำงามคำแม่นพยาบาลบอกขวัญตา
บ่แมนเด้อ
พี่ก็เป็นหมอลำนวลน้องก็เป็นพยาบาลเชิญเถิดเชิญแม่งามคำเอาเชิญเถิดเชิญแม่งามคำเป็นแฟนหมอลำที่ห้องเพลงมาเป็นแฟนหมอลำที่ห้องเพลงมา เชื่อเชื่อ
โอ้ยมามวนแท้ หนูไปเอาติ๊บร่วมมาฝาก
ยนโยผู้ยนโยยนยนผู้คนตนตนละขอเชิญมารำยนโยผู้ยนโยยนยนผู้คนตนตนละขอเชิญมารำ เชิญเถิดเชิญแม่งามคำเอาเชิญเถิดเชิญแม่งามคำเป็นแฟนหมอลำก็คงเสบ ยอุราเป็นแฟนหมอลำก็คงเสมยอุรา ขอบคุณหลายๆนะครับนำมาเล่ากันเนี่ย หักลำพี่หักหมอลำงามคำเป็นพยาบาลบอกวันตา พี่ก็เป็นพยาบาล นวลน้องก็เป็นหมอลำเอาเชิญเถิดเชิญแม่งามคำเชิญเถิดเชิญแม่งามคำพี่หักหมอลำจึงห้องเพลงมาเอาพี่หักหมอลำห้องเพลงมา เฮียเฮีย
โอ้อาจารย์ด็อกเตอร์กุสุมาลี สนับสนุนน้องนางหางเครื่องมา1,000 บาทสวดๆเนี่ยโอ้ยจังสี่ล่ะ หันมาล่ำบ่ายสีนี่สิบ่ได้เงินหนาเวทีจังสี่เด้ <laughs> อ่ะลูกเขามีคาเข่าแล้ววันนี้ออกมาสุขุสุคนสนับสนุนเงิน1,000ของอาจารย์ด็อกเตอร์
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีว่า
โอ้ จากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลัดรู้แต่ฉันผู้หญิงลานลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบมองเที่ยวให้ใจเลิกลา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า
ปา
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
พาไปใส่
ให้ไปขึ้นสวรรค์
มาสูง
เป็นลีลาโนราที่นี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครมาแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา
มวนมวนน้ำกันเด้อพี่น้อง โอ้ยเสียดายผู้มาบ่ทันเนาะ ถ้าผู้ใดมาบ่ทันก็บ่เป็นหยัง งานต่อไป พบกับพวกเขาได้ที่ค่ายทหารตรงข้ามวิไลพยาบาล เป็นการเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับผู้พันโดมนะคะ เพิ่นนั่งอยู่ใส่บูมื้อนี่ มาฮอดไปบู เพิ่นจ้างสันเด
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลา ลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงลา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
สิพาไปใส่
ไอ้ไปขึ้นสวรรค์
โอ้ยบ่กล้าไปดอก
เต้นให้ฮานอราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเล่นชู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า
เป็นหยัง
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
พาไปใส่
ไอ้ไปขึ้นสวรรค์
ไปใส่ก็
พาขึ้นสวรรค์
โอ้ยบ่กล้าไปดอก เพราะว่าปกติกับบ่มักผู้หญิง <laughs> เว้าแต่นายให้ สวดๆเนี่ยพี่น้องโอ้ยมามวนแถนอคนเมืองอุดรมีแต่คนมวนมวนมวนป่านนี้อย่าพากันเท่าเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับมวนป่านนี้อยากจัดงานเกษียณปีละจาก3เทียได้นอเอาลูกหลานเลื่อนขึ้นมาข้างหน้า มาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พี่ๆศิษย์เก่าน้องๆศิษย์ปัจจุบันได้หูจากน้ำสุขุสุคนผู้แรกเสือสีน้ำเงินท่านนี้ เสือสีน้ำเงินท่านนี้ศิษย์เก่าพยาบาลศาสตร์รุ่นที่14นักร้องรุ่มเสียงดีจากวังสามหมอครับ นักร้อง ชอบกินซุปผักติ้วน้องอิ๋วธีรชัยค่ะ <laughs> โอ้นี่แหละครับอันมื้อนี้อันจ้างเลี้ยงบายมาสันติเพราะว่าโทรไปบอกแล้วว่าให้เอามาให้มาให้ได้เพราะว่างานศิษย์เก่าคุณครูเฮานะครับมีคนขึ้นเวทให้ป้าอันผู้น้อยๆเสียงดีๆมาเสียงดีแท้เก่ามาข้างหน้าเนี่ยล่ะเพื่อนถามว่าเป็นไผมาเสียงดีแท้นี่แหละนะครับเธอคนนี้เกิดมาอาสามคนเลยครับไปอยู่น้ำกันที่แนะนำพร้อมกัน ทีมไปถอนคำสาบานนั่นแน่ นะครับสามคนนี้ครับเกิดมาเพื่อฆ่าสอนสินชัย นะครับน้องผู้ชายคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าสอนสินชัยน้องผู้หญิงสองคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงิน เพราะว่าน้องผู้หญิงสองคนนี้บ่แม่นดอกอ้อก้านตองกับ <laughs> บ่แม่นดอกอ้อทุ่งทองกับก้านตองทุ่งเงินเพราะว่าสองคนนี้เขาคือคายอ้อทุ่งทองกับก้านคอทุ่งเงินสวดๆเน่พี่น้องผู้ว่างหันกับว่าแม่นสอนสินชัยสวดๆให้น้องสอนสินใหม่นะครับ น้องนุ๊กนะครับสุวพัฒน์นายกรุ่นที่18ครับจาก ER โรงพยาบาลเลยครับโอ้ยปากลาผู้รอๆนั่นเด้อผู้ชายคนนั้นอันผู้นี้ผู้น้อยๆจอยๆที่รับบทเป็นก้านคอ เสียงดีร้ายมาจาก ICU รวมโรงพยาบาลชุมแพ นักร้องสาวเสียงดีไร้ขีดจำกัดน้องรักสุพรรณีครับเสียงดีหลาย อาผู้นี่กับล่ำมวลผู้ยุกลางมาไก่ครับรพสตบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร ให้อสมขี่มอไซค์มาส่งอยู่โรงพยาบาลบ้านดุงครับแล้วก็มาลักขึ้นรถรีเฟอร์ ยู ER โรงพยาบาลบ้านดุงเพราะว่าเพิ่งจะมาส่งใส่ติง อยู่บ้านดุงก็พาเองเลยค่ะมาให้โรงพยาบาลศูนย์อุดรพาให้เด้อหัวหน้าเด้อค่ะ <laughs> นะครับเสียงดีหลายคนไข้เบาหวานบอกว่าโอ้ยมาล่ำมวนแถวสั้นนักร้องสาวบ้านนาครับศิลปินดอกหญ้าน้องเอ้ยสุนิสาครับ โอ้ยอันอีลาผู้จะจอยอย่างมันนี่อันผู้อยู่ไอซียูนี่หน้าที่หลักของเราก็คืออาบน้ำให้คนไข้ อาบไปน้ำร้องเพลงไปน้ำเพราะอาบแล้วคนไข้ละแข็งเบิด <laughs> เจ้าหายใจพะนะโอ้ยบ่แมนเบาหยอก เอาผู้นี้ผู้งามๆตัวมู มาไกลจากโรงพยาบาล BSH พะนะเบ้าเล่าให้อาศัยว่าหน้าตาดีชื่อๆได้ตำแหน่งที่ดาคิดมี <laughs> น้องตัวครับนายกรุ่นที่13ครับเสื้อๆนะพี่น้องโอ้ย นะครับแล้วก็เฮาอยากไปรักอ่านสกอนให้คุณครูได้ชมน้องๆหนูๆสกอนผู้ที่เป็นหางเครื่องในเฮาในมือนี้มาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าพี่ลองน้องเต้นพี่ขอลองน้องขอย้อนพี่พาก่อนน้องกับลำน้ำแหน่มาสั่นเพื่อขึ้นสู่เหย่าศิษย์เก่าของเฮาน้องๆปีหนึ่งครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วตัวจริงน้องเนี่ยว่าไม่แท็กซี่ สีสูงว่าซ้ำกันมานะทอแต่ว่าชุดที่ใส่เป็นชุดมีครูแล้วเขาได้บ่ายอ่อนย่อคู่สกอนแหงออกมาจากไหนนี่แต่ผู้งามๆเป็นแต่เงินพี่น้องก็เป็นแต่เสือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังไหนจังมีจริงครับแม่นี่เนาะเพิ่นบอกว่าผู้ใดบ่ลืมคุณบุญบุญคุณครูบาอาจารย์ผู้นั้นสิได้ดีเพิ่นว่า น้องๆปีหนึ่งคนที่12ครับพยาบาลศาสตร์ครับ งามงามพี่น้องเจอกันได้ตอนนี้แต่ว่าตอนล่างนาอย่าพ่อกันดีกว่า <laughs> เซลเหรียญซื้อๆอ่ะน้องๆผู้หญิงถอยไปทางหลังผู้ชายมาที่นี่โอ้ยให้คุณครูพี่ๆศิษย์เก่าเพิ่นเห็นแน่มิตรผู้รอๆนะครับอันนี้เป็นผู้ชายแท้สุคนครับวิไลเฮาบ่มีกระเทยครับปัจจุบันนี้นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจสวดๆให้น้องๆเฮาเนี่ยครับน้องๆผู้ชายบายพร้อมกันลูกเอาเป็นอย่างจังยอดโอ้ยบอกหลายเทียแล้วฉันอุตส่าห์บอกโอ้ยเก็บอาการไว้พวกนี้พวกลุกเป็นอย่างจังบอกยากแต่อายคุณหมอปากเนี่ยเป็นนะหาเป็นกระเทยจังไหน <laughs> ให้เป็นตั้งแต่รุ่น15ลูกผู้เหนียวกับพ่อแล้วรุ่นอื่นมาต้องเป็น <laughs> นะครับวันนี้สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องสะเกินพ่อกันไม่ช่วง4 ทุ่มนะพี่น้องเนาะอย่าเป่าเมื่อเด้อสำหรับตัวหนูนั่นกับสิพาน้องๆไปพักผ่อนสะกอนก็ลูกๆของเขากลับหลุม อ๋อ ลงไปพักก่อน คุณครูค่ะ